ได้ค่ะ เพื่อนคนจีนจะมาดูแบ็คพิงค์ ชวนมาชวนมา เปิดโลกเปิดโลก ก็เลยเลยมา ผอมสวยขึ้นขอบคุณมากค่ะ สัมพ่อไปหมดแล้วอ่ะ ไปอยู่นั่นเนาะ อืมเรากลับมาดึก ใครจะตื่นไปส่งวะ
ให้ <coughs> เจบอกว่าให้ส่งไปให้เจ
ไม่ทัน เขาจะถ่ายพรุ่งนี้บ่ายนี่ไหม
พี่มดบอกว่าพี่มดจะ พี่มดกลับมาแล้ว พี่มดกำลังกลับพี่มดจะส่งแก๊ปมาให้
โอเค
แสดงว่าถ้างั้นก็ต้องรีบส่ง
แล้วให้เจส่งคืนนี้เลย
รถมีรอบสี่ทุ่ม
อืม ก็ถึงพรุ่งนี้ที่ห้าพอดี
ใช่
โอเค ลืมข้าวอ่ะ เพิ่นเราเป็นผู้บอกว่า ฝากไว้ก่อนนะ
แม่นพี่พิมก็เลยบอกเอาลงรถ
มันบอกว่า
เราเป็นคนบอกเองฉันอย่างยินอยู่
ฉันถามฉันถามว่า เอาชุดลงไหมเราก็เลยบอกว่าเอาเอาไว้นี่ได้ไหมเพราะว่ายังไงเราก็จะได้กลับอยู่แล้ววะ
โอ้บัตรหลังสุดจ้าแม่ ลดไปประมาณ สิบสามกิโลได้ค่ะ พี่แอนเปลี่ยนพฤติกรรมพี่แอนไม่ได้ไปหาหมอ ทีแรกอ่ะแบบก็แต่ก็กินยา กินยา เคลือบกระเพาะแล้วก็กินข้าว คือเริ่มมีข้าวกินละตอนนั้นอะเริ่มยัดข้าวยัดอะไรลงไปละ กินข้าวต้ม ไปกิน เอ็ม เค วันนั้นไงที่นครสวรรค์เนี่ยก็สั่งข้าวต้มมากินเด้โจ๊ก ขอบคุณมากเลยนะคะที่อยู่เป็นเพื่อนกันเวลามาไลฟ์ถ้าไม่มีคนดูก็ ไม่มีกำลังใจ
มันเลิศไหมมันเข่าเครื่องหวานมันเลิศไหม
อร่อยใช่มันเข้าเครื่องกว่าด้วยแบบมันหมักไว้ไง
เข้มไหม
ที่ทักขอข้าว
ล้ำก่อน ไก่ย่าง น้องคนไหนจ๋า
พอดี
อืม
มีแต่น้องแอนอยู่นี่ น้องคนไหนจ๊ะพี่ มีโอกาสมาหาหน่อยนะคะ มาเจอกันได้ คืนนี้อยู่ร้านเฮงเจริญขึ้นดึกมาก ขึ้นเที่ยงคืน ถ้าเป็นร้านก็จะประมาณนี้แหละทุกคนเวลา กระตื้นเวลาเก่าคือเก่า
ใช่
อืม อ๋อผมร่วง ได้เลย คอนเสิร์ตไม่มีซื้อตั๋วหน้างานนะคะ หรือว่ามี ลองถามในเพจไหม ปกติ มีไหม คอนทั่วไป
ไม่น่าเขาไม่มีเลยแม่เขาก็แบบถ้าเขาเปิดจองใช่แล้วเขาก็จะปิด
มันก็จะเช็คยากอะเนาะ
เพราะฉันเพิ่งรู้ว่าคอนแบ็คพิงวันที่ยี่สิบห้า
ใช่ ยี่สิบสี่ยี่สิบห้าไหมสองวันไหม
เพราะว่าเพื่อนฉันจองมา
หรือว่ายี่สิบห้ายี่สิบหกเลยสองวัน แล้วฉันเห็นอยู่ว่ามันตรงกับแบล็คพิงค์ ว่ามีผลดอก คนละกลุ่ม
ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก แต่มันจะมีผลตรงที่ว่า
น้องเพชร เอ้า
มันจะมีผลหนึ่ง
น้องเพชรอยู่บ้านจ้ะ
มันจะมีผลตรงที่ว่ารถมันจะติดเพราะว่าอยู่ราชมังแล้วมันเส้นอยู่แบบโซนเดียวกัน
ลาด จริงๆเขาก็ต้องเผื่อเวลาแหละ
ใช่
ทุกคนต้องเผื่อเวลาหมด เพราะว่าต่อให้เล่นช่วงยิ่งแบล็คพิงค์ต้องไป ต้องไปเร็วมากกว่าเราอีก วี ไอ พี อ่ะดูดูเขา sound check ได้ใช่ไหม อยากไปหาจัง น้องมันดึกเนาะพี่เนาะ พรุ่งนี้ก็น่าจะดึก แม่สั่งปลาเผาจ้ะ แต่กินปลานี่ดีมีประโยชน์ค่ะ อืมสวัสดีค่ะ พี่แจ็คกี้สวัสดีค่ะ พี่แจ็คกี้ เป็นคนหนึ่งที่หนูไม่ลืมเลย พี่แจ็คกี้เอ่อคอนเสิร์ตของ ของหนูที่ช่วยโรงพยาบาลวันที่ยี่สิบห้ากันยาพี่จะทีมแบบหน่วยงานของพี่แจ็คกี้ได้มีโอกาสแบบซื้อไหม ซื้อไหมคะมาเจอกันไหมคะซื้อโต๊ะไหม พี่บอยอยู่สารคามกลับแล้วค่ะ พี่แจ็คกี้เป็นคนที่ ให้โอกาสแอนไปร้องเพลงนะคะตอนนั้นจำได้เลยครั้งแรกพี่แจ็คกี้ให้ตังค์แอนห้าพัน คือดีใจมากเป็นงานที่แบบ รัก ได้เงินหาพัน เยอะที่สุดแล้วเงินห้าพันในตอนนั้น แล้วมันมีช่วงหนึ่งหนูจะเล่าหนูขออนุญาตเล่านะพี่แจ็คกี้ ทักไปยืมเงินพี่เขา
อืม
ทักไปยืมเงินพี่แจ็คกี้ เดี๋ยวหนูคืนได้ไหมคะ ห้าพันหรือเท่าไหร่นี่แหละจำไม่ได้ แล้วพี่ก็โอนมาให้จริงๆพอโอนมาปุ๊บ กระจนตอนนี้แหละ
อ่ะ
แล้วฉันก็เลยแบบฉันไม่ได้ลืมเด้ ฉันเลยทักไปหาแกบอกว่าพี่แจ็คกี้หนู ขอใช้นี่ได้ไหมอะไรเงี้ย กินอร่อยมาก สั่งส้มตำมามาทำเองก็ได้ค่ะ ก็เลยอ่ะ เพิ่นก็เลยว่าบ่เป็นหยัง พี่ไม่เป็นไรพี่โอเคอะไรเงี้ย หรือว่าหนูโอนคืนไปอยู่อะ จำไม่ได้ต้องไปเปิดแชท แต่ขอบคุณพี่แจ็คกี้นะคะ แต่เคยอยู่ในยุคที่ยืมเงินคนด้วยกันดิ เธอเคยไหม เคย
ตอนนี้ก็ยัง
เอาเหรอ
ตอนนี้ก็ยืมเหรอ
เอา เป็นหนี้บ่
เป็นละหนอ
เอาไม่หมายถึงว่าเงินรองเงินเดือนออกสิเตี๋ย
ใช่
โซนี่หลักก็นอนข้างกันดูสิ
อืมเอาบ่ อยู่มีพิมพ์บ่
บอ
สองร้อย
พี่แม่นไหม
อืม ไว้เลี้ยงข้าวพี่คืนได้เลยพี่แจ็คกี้ ไม่มีโอกาสหนูขอเลี้ยงข้าวพี่นะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะที่
อร่อย
เอ็นดูหนู
เออไม่กัดเศร้ากินบ้าง
ฮะ
แล้วมันก็จะมีพี่สาวคนหนึ่งที่
เออมากัดเศร้ากินแบบ
ที่คอยช่วยเรื่อง support เรื่องเงินนี่แหละ ฉันยืมแกเป็นแสนนะเธอ ฉันก็ไม่รู้หรอกว่าฉันจะเอาเงินไหนไปจ่ายแก แต่ฉันมีสร้อยทองอยู่แบบบาทหนึ่ง ที่เอาไว้ให้แกเลย แต่กับเบิกเงินน้ำเล่ามาเทละหาพันหมื่นหนึ่งสินะตะกี้ แต่ตอนนี้ใช้คืนแล้วนะคะ ใช้หนี้ ทุกคนเลย ไม่อยากมี งานวันไหนยี่สิบห้าค่ะ ยี่สิบห้ากันยาค่ะพี่แจ็คกี้ เอ่อมันเป็นคอนเสิร์ตการกุศลที่ช่วย โรงพยาบาลนะคะ โรงพยาบาลขอนแก่น หนูไม่ทราบว่าที่ทำงานพี่แจ็คกี้แบบ เขาไปขอ ขอให้ ช่วย ซื้อโต๊ะหรือเปล่า <laughs>